ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญรับชม VTR โครงการสนับสนุนพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การจัดการเรียนรู้ห้องเรียนอริยะ Tiger D Model ของโรงเรียนบ้านห้วยเสือจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ค่ะ
ครับและต่อเนื่องด้วย VTR กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าออนไลน์เตรียมความพร้อมในยุควิถีใหม่ New Normal ของโรงเรียนเลยพิทยาคมจังหวัดเลยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภูไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยเสือ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายชูศักดิ์ศรีสันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมมีนักเรียนทุกระดับชั้นทั้งหมด 731 คน โรงเรียนบ้านห้วยเสือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งเสริมทักษะการเกษตร Class of Career ขนมหวาน ดนตรี กีฬา ทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย สถาบันการศึกษาในการเข้ามาร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรไปพร้อมกับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยจัดทำแผน Tiger D Model แผนหน้าเดียวที่สถานศึกษาคิดค้นขึ้น บูรณาการสู่การจัดทำวิชา Tiger D แผนห้องเรียนอริยะ วิชาที่จัดประสบการณ์ภายในห้องเรียนหลากหลายรูปแบบ เน้นร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวิเคราะห์ จิตอาสา กล้าแสดงออก พร้อมสอดแทรกคุณธรรมในชั่วโมงเรียน บ่มเพาะคุณลักษณะที่ดีให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมุ่งหวังให้เติบโตไปพร้อมกับความรู้ความสามารถ โรงเรียนได้ร่วมมือกับโครงการสนับสนุนการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องรุ่นที่ 2 ปี 2563 กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ครูแกนนำร่วมค้นหาเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีจุดเน้นเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและคุณธรรมจริยธรรม โดยนำกระบวนการ Tiger D Model เข้ามาใช้ในการจัดทำแผนการสอน มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพ ควบคู่ไปกับคุณธรรมและจริยธรรม โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เป็นกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะจัดการเรียนการสอนจำนวน 3 วิชา รวมทั้งหมด 10 ชั่วโมง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในด้านพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก
หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการเนี้ย สิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารเอง ต้องปรับตัว ก็คือเรื่องของ การเป็น ผู้นำทางวิชาการ เพราะจะต้องมีความรู้มีองค์ความรู้ในส่วนของวิชาการที่มันเกี่ยวข้อง เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็จะได้เป็นที่ปรึกษาให้ครูได้ แนะนำครูได้เวลาครูมีปัญหาที่จะมาสอบถาม ในส่วนของครูเท่าที่สังเกต ก็คุณครูหลายๆท่านนะครับก็ มีการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน มีการใช้ แผนการสอนซึ่งแผนการสอนที่ใช้ก็เป็น ของโรงเรียนเราเอง Tiger D Model มาบูรณาการเข้ากับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาริยะ คุณครูมี พฤติกรรมที่ สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กได้ เพราะคุณครูเอากระบวนการของ ห้องเรียนอริยะเข้ามาใช้เนี่ยนะครับเน้นไปที่ Active Learning เด็กก็จะมี กิจกรรม มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนและก็ กล้าแสดงออกสิ่งหนึ่งที่พบก็คือกล้าแสดงออกกล้าตอบคำถาม
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้านพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกในการทำโครงการ
ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของครูนะคะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ครูก็มีการวางแผนการทำงานด้วยกันนะคะ โดยเป็นการPLC ในการเมื่อเราสอนเสร็จเราก็มา PLC พูดคุยกันถึงปัญหา แล้วก็แนวทางแก้ไขนะคะ พฤติกรรมเด่นชัดที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของความมีวินัย ความรับผิดชอบ แล้วก็ความเสียสละเวลาส่วนตัวของครูเองเนี่ยในมาทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของทักษะอาชีพ แล้วก็ปลูกฝังเรื่องคุณธรรมให้กับนักเรียนค่ะ ส่วนผู้บริหารเองนะคะ พฤติกรรมที่ทีมงานเห็นได้ชัดก็คือภาวะความเป็นผู้นำนะคะ ในการที่จะพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวไปสู่ข้างหน้า ไม่ทิ้งคุณครูให้ทำงานอยู่ข้างหลังเพียงลำพังนะคะ ช่วยในการแก้ปัญหา แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของคุณครูและนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนชุมชนเอง ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเราเข้าชุมชนขอความช่วยเหลือหรือว่าขอความร่วมมือใดๆ ผู้ปกครองก็ให้การตอบรับมาดี อย่างเช่นการมาสาธิตอาชีพ การทำไม้กวาดให้กับนักเรียนได้ชมถึงในโรงเรียนนะคะ หรือการ ตอบคำถามเมื่อนักเรียนสงสัยหรือข้องใจ อันนี้เป็นพฤติกรรมการมีน้ำใจมีจิตอาสาของตัวผู้ปกครองและชุมชนเองค่ะ
โรงเรียนจัดกิจกรรมการอบรมและการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนกองทุนในเครือข่ายสุพรรณบุรี โรงเรียนเพียงหลวง 3 และโรงเรียนเครือข่ายในจังหวัดกาญจนบุรี ในการจัดทำสื่อการเรียนการสอน การทำแบบประเมินต่างๆ รวมถึงการสร้างเครือข่ายกับผู้ปกครองในชุมชน ด้านทักษะอาชีพ ซึ่งทำให้โรงเรียนมีภาคีที่ปรึกษาร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอนไปพร้อมกัน โรงเรียนจัดทำแผนหน้าเดียว Tiger D Model มีขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม ดังนี้ T Think Together การคิดร่วมกัน I Identity การกำหนดอัตลักษณ์คุณธรรม G Go to do Activity การดำเนินกิจกรรม E Evaluation การประเมินผล R Reflection การสะท้อนกลับ และ D Develop to the best การพัฒนาต่อยอด ครูประจำชั้นเป็นผู้จัดการเรียนการสอนตามแผนดำเนินงาน พร้อมทั้งมีผู้สังเกตการณ์จำนวน 2 ท่าน เป็นผู้บันทึกกิจกรรมการเรียนการสอนของครูเพื่อปรับปรุงและพัฒนา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในด้านพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมีดังนี้
ภาคภูมิใจนะคะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของห้องเรียนอริยะค่ะ ทำให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยแหละค่ะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น แล้วก็นักเรียนก็ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น ได้การเรียนรู้ที่หลากหลายแปลกจากเดิมๆนะคะ ตั้งแต่ที่เรียนเนาะที่เรียนมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องของอาชีพใช่ไหมคะคืออาชีพ มันทำให้นักเรียนรู้ว่าการที่จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยมีหลายอาชีพนะที่อยู่ในหมู่บ้านเรามีอะไรอาชีพที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ พอนักเรียนได้ลงมืออย่างเช่นที่คาบเรียนอริยะเนี่ยเราได้พานักเรียนไป สัมผัสกับอาชีพจริงๆ เช่นอาชีพแม่ค้าอาชีพขายของนะคะ ก็ได้เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยแหละไปขายที่ตลาดนัดหรือว่าในชุมชน หรือว่าในห้องเรียนที่เราได้เดินขายกันมานะคะ นักเรียนจากที่ไม่เคยที่แบบไม่เคยออกไปขาย ไม่เคยทำอาชีพไม่เคยทำอาชีพค้าขาย นักเรียนก็ได้ลงมือทำจริง ได้ลงมือพูดจริง ครั้งแรกค่ะ อาจจะมีเขินอาจจะแบบไม่ได้ค่อยได้พูดอะไรมากมาย แต่ก็มีการสอดแทรกว่าถ้าเกิดเราไปเจอลูกค้าเนี่ย เราจะพูดว่ายังไง พอเขาได้เจอประสบการณ์เจอลูกค้าคนแรกนักเรียนก็อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยกล้าพูด แต่พอได้เจอคนที่สองคนที่สามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ เริ่มกล้าพูดแล้ว เพราะว่าเจอคำถามที่แม่ค้าที่ลูกค้าถามมา ลูกค้าถามแบบนี้เราต้องตอบแบบไหน ลูกค้าถามเรามาเนี่ย เราจะตอบเขาได้ไหม อันนี้ก็คือ นักเรียนก็คือมีทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการขายสินค้าของเรานะคะ ก็คือนักเรียน ได้มีประสบการณ์จริง ๆ จากที่เราพาไปขายของ จากอาชีพที่เราเรียนรู้เนี่ยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เรียนห้องเรียนอาริยะ ได้ทำโลโก้ตัวเองครับผม ได้ทำน้ำยาตะไคร้ครับ น้ำยาล้างจานครับ มีกฎ ของตัวเองกับคุณครู มีวินัยในการช่วยเหลือการทำงาน
แล้วความแตกต่างระหว่างเรียนอยู่ในห้องแบบเดิมกับแบบใหม่อันไหนดีกว่ากัน
แบบใหม่ แบบเรียนอริยะสนุกกว่า
ใช่จับ
ได้ทำน้ำยาตะไคร้ ได้ ขายของ
ได้สิ่งใหม่ๆได้ถ่ายคลิปตื่นเต้น
ได้ถ่ายคลิป
เต้น
ถ่ายคลิปไม่ได้
แล้วก็มีเพื่อน
ไม่ต้องถ่ายคลิปก็ได้
แล้วก็มีเพื่อนแล้วทำงานเป็นกลุ่ม
โรงเรียนเลยพิทยาคม อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำภู เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษประจำจังหวัดเลย และเป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง ได้กำหนดเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ซึ่งในเบื้องต้นมีแผนการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต 100% เพื่อลดความเสี่ยงต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่วนการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในภาคปกติ อุปกรณ์การเรียน กระเป๋า และชุดพละศึกษาที่นักเรียนจำเป็นต้องมีในการเรียนการสอน ซึ่งเป็นสินค้าที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้น โดยปกติแล้ว นักเรียนหรือผู้ปกครองจะต้องเดินทางมาเพื่อซื้อที่สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียนเท่านั้น นายวิชัยปุรัน ผู้อำนวยการโรงเรียนเลยพิทยาคม จึงได้กำหนดนโยบายการบริหารสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนเลยพิทยาคมในรูปแบบใหม่ เพื่อปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ลดการมารวมตัว ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงได้ปรับปรุงรูปแบบการให้บริการกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าออนไลน์ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียน สมุด ชุดพละ กระเป๋า และอื่นๆตามความจำเป็นในช่องทางร้านค้าออนไลน์ โดยมีการจัดส่งสินค้าผ่านบริษัทขนส่ง ให้ถึงมือนักเรียนและผู้ปกครองอย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยมีการตอบรับสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนเลยพิทยาคม จากทั้งนักเรียนและผู้ปกครองอย่างรวดเร็ว และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเรียนรู้ในยุค New Normal โรงเรียนเลยพิทยาคม จึงพร้อมที่จะให้บริการแก่นักเรียนและผู้ปกครองในทุกๆด้าน และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ VTR ของโรงเรียนบ้านห้วยเสือค่ะพี่มีน
ครับ
ค่ะทางโรงเรียนนะคะได้จัดแผนห้องเรียนอริยะให้กับน้องๆนักเรียนค่ะพี่มีนโดยให้น้องๆนักเรียนนะคะเน้นการมีส่วนร่วมค่ะร่วมคิดร่วมทำร่วมวิเคราะห์ค่ะพี่มีนและมีจิตอาสาค่ะกล้าแสดงออกมีคุณธรรมในชั่วโมงเรียนค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับและจาก VTR ของโรงเรียนเลยพิทยาคมครับน้องแอร์ครับทางโรงเรียนนะครับได้มีกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าออนไลน์นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับไม่ต้องเดินมาซื้ออุปกรณ์การเรียนนะครับเช่นกระเป๋าและชุดพละศึกษานะครับในโรงเรียนนะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันของโรงเรียนได้เลยนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 นั่นเองครับ
ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะพี่มีน
ใช่แล้วครับ